พัฒนาที่ดิน แต่พวกเรานี่รู้จักดีโพดอยากทำเหลือเกินเกษตรอินทรีย์เกษตรชีวภาพอยากทำครับ ผมบอกว่าถ้าเป็นข้าราชการปลดเกษียณมาอย่าไปคิดอยากเฮ็ดนั่งอยู่ซื่อๆเด็กก็ลูกก็หลานซะเพราะพวกคุณคิดผิด พืชมันบ่ได้กินอินทรีย์ชีวภาพเป็นอาหาร เมื่อคืนเนี่ยนั่งกินเบียร์กินเหล้ากันสมมติ ไปกินข้าวทำไม
หิว
เพราะข้าวมันเป็นธาตุหลัก ไอ้พวกยีสต์พวกอันนี้มันเป็นธาตุอาหารเสริม มันกินได้แค่นิดหน่อยมันจะกินแบบเช้าเที่ยงเย็นไม่ได้ เห็นไหม ถูกไหมแต่ดูช่องผมไม่มีลับ เคล็ดไม่มีลับให้ทุกแบบ
ง่ายๆทำเองได้
ทำเองได้หมด
มันอยู่ในรอบตัวเรา
ก็เพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้แต่ผมพูดได้เพราะผมไม่ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปยังภาคเหนือจังหวัดลำปางนะครับ ก็ ไปกับท่านอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมเพื่อไปเจอพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในกลุ่มต่างๆที่ทำเกษตรจะได้ถาม ไขข้อข้องใจในการปฏิบัติ การใช้ สารปรับปรุงดิน การใช้ประโยชน์ของปุ๋ย และจุลินทรีย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ต้องมีแอปเซซิกมาเป็นกรรมการ
วันนี้พบกับอาจารย์พจน์
เห็นไหม
ที่
หลังจากนั้นพอด3 โรคทุกโรคในโลกมันมีอยู่3 โรค
แม่เมาะจังหวัดลำปางสวัสดีครับผม
1 โรคเชื้อราไวรัสและแบคทีเรียเป็นขี้กากขี้เกลื่อนก็คือเชื้อราท้องเสียแบคทีเรียฉีดวัคซีนโควิดเป็นไวรัสพืชคนสัตว์มีโรคเหมือนกัน3โรค วิธีป้องกันของพืชคือใช้3โรคนี้มาเป็นวัคซีน จ้างกับมีอีหยังเขาไปในต้นไม้ไฟทอปเทอร่าที่บอกว่าไอ้ต้นไม้มีน้ำออกจบ เอาน้ำหมัก1 2 3ฉีดไม่ต้องไปฝังเข็มก็เอาอยู่เพราะมันคุมด้วยกันเอง
อืม
พอดสี่โลกของเรามันเกิดมาจากหิน
จ้ะ
ในโลกนี้ไม่มีดิน ขึ้นมาอันดับแรกคือหินก็เหมือนดวงจันทร์แต่ที่มันมีดินเพราะมันมีจุลินทรีย์ย่อยสลายหินให้กลายเป็นดิน จุลินทรีย์มันย่อยสลายหินในหินมันมีธาตุอาหารครบทั้งตัวเลย ถ้าจุลินทรีย์ก็ดูในเขามันมีหินมันมีดินไหมล่ะมันมีแต่หินแต่ทำไมมันไปเกาะอยู่หน้าผาได้ มันเอาธาตุอาหารมาจากไหนมันเอาน้ำมาจากไหนมันเอาอะไรมาจากไหนมันเอามาจากหินแต่เนื่องจากมันมีจุลินทรีย์มหาศาลมันเลยดึงธาตุอาหารได้ นี่คือพอดสี่ก็ไปบริหารจัดการพอดห้าเขาก็ไปดูเรื่องควบคุมไม่ให้พืชต่างๆหรือว่าส่งเสริมให้ระบบดินระบบอะไรสมบูรณ์พอดหกก็จะดูเรื่องกลิ่นไม่อยากให้มีแก๊สแอมโมเนียอะไรเกิดขึ้นพวกนี้มันก็จะไปบริหารจัดการพอดเจ็ดคุณอยากให้แมลงที่มันไปกินใบไม้คุณเป็นหนอนไอ้ที่เป็นหนอนแล้วก็ให้มันไม่ให้เป็นตัวไอ้เวลาเราทำน้ำหมักไงนะมันเป็นหนอนแล้วมันก็ไม่เป็นแมลง
ค่ะ
ถ้าพวกไข่มันก็จะฝ่อนี่คือพอดอ7มันเป็นบริหารจัดการ8 9 10ในโลกนี้มันจะมีดินเหนียวดินร่วนดินเค็มดินทรายดินด่างดินกรด8 9 10มันบริหารจัดการเอง ไม่ต้องไปทำอะไรขอให้มีในดินในไร่เพียงพอ11มันหาไนโตรเจนให้พืช12มันหาโพแทสเซียมและก็ฟอสฟอรัสให้พืช13คุณอยากรวยด้วยขายผลไม้ไหมผลไม้ทุเรียนคุณลูกเท่านี้คุณบอกว่าลูกละ3โลแต่ลูกเท่านี้เหมือนกันแต่ได้ลูกละ6โลเอาไหม ลูกเท่ากันแต่คุณได้6กิโลปกติคุณได้แค่3โล น้ำหนักมันเพิ่มอันนี้เขาเรียกว่าไมโครไลซ่าพารวยกรมพัฒนาที่ดินเขาขึ้นสโลแกนเลยไมโครไลซ่าพารวยแต่พวกเราไม่รวยเพราะพวกเราไม่รู้จักพอดอ วันนี้รู้จักพอดอแล้วจะรู้ว่าลูกเท่ากัน โกงหรือเปล่าตาช่างโกงไหมเนี่ยปีที่แล้วซื้อลูกเท่านี้แค่4โลทำไมวันนี้มา7โล โกงกันหรือเปล่าตาช่างมาตรฐานหรือเปล่าจะโดนคำนี้แทกกลับมา เพราะคุณขายทุเรียนให้เขามีลูกเท่านี้เขาจำได้ว่าลูกละ3โลคุณไปขาย5โล6โล ตาช่างคุณอ่อนไหมเขาจะว่าคุณทันทีเห็นไหมก็เอาไปชั่งได้เนี่ยไม่ชั่งบ้านฉันก็ไปชั่งบ้านอื่นได้ เนื้อตรงนั้นมันควบคุมด้วยจุลินทรีย์มันทำให้เนื้อมันแน่นมันหนักขึ้นเห็นไหมข้อ14คุณอยากให้ดินคุณเขียวนุ่มชุ่มชื้นมีเดินก่อนรองเท้าเดินได้ไหมกลุ่มอะไรนะ
ไตรโคเดอร์มา
ไตรโคเดอร์มามันเต็มดินไตรโคเดอร์มามันก็จะช่วยบริหารจัดการบริเวณดินให้มันสะอาดเห็นไหมพอด15คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ไวน์ขวดหนึ่งที่เราเคยกินกันขวดหนึ่งก็ไม่เกิน200 300ถ้ากินไวน์ขวดละแสน
ต้องรวยก่อน
ต้องเฉลิมสิ
ไม่ใช่เราพูดอย่างนั้นไม่ได้
ต้องนักการเมือง
ที่เรากินขวดละแสนขวดละล้านเพราะเขาขายอายุของจุลินทรีย์
อืม
เขาหมักตั้ง100 ปีหมักเหมือนกันกับเราเป๊ะเลย
แต่ก็นาน
นะ
แต่เขาใช้อายุหมัก ผลสุดท้ายเขาก็เลยได้ขายขวดละเป็นแสนเป็นล้านได้ เราหมัก2 ปีเราจะไปบอกขาย100,000ใครก็จะซื้อเรากินเพราะพอมันหมักยาวปุ๊บมันกลายเป็นวิต B52 วิตามินมันจะมี12ตัวก่อนอันนี้หมักประมาณ5 ปี 10 ปีมันก็ได้แต่ถ้าหมักเป็น50 ปีเป็น100 ปีปุ๊บเป็น B52 ใครมี B52 ให้ระวัง อายุเกิน100 ปีทุกคน
ฟังอาจารย์แล้วเหมือนกับว่าพอดอนี่เราใช้ อย่างเดียวไม่พอ
ก็ผมบอกว่าพอดอมันมี16 พอดอตอนนี้พอดอ16คือมันดูเรื่องรากขดรากงอ
มันเหมือน ใช่ใช่ค่ะ มันเยอะมาก
มันต้องหมักครบเวลาทำน้ำหมักที่เราทำแค่ถังเดียวเวลาทำน้ำหมักพอดอหนึ่งเราต้องมีถัง5ถัง1
ใช่เหมือนกับ เยอะ
2 3 4 5ตัวที่1ใส่พอดอหนึ่ง มันต้องมี4 5กระบวนการหนึ่งต้องทำน้ำหมักจากกล้วย กล้วยคืออะไรกล้วยมันทำหน้าที่อยู่3อย่างแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์ เราต้องการให้มันแตกหน่อเร็วไหมเราต้องการทำอะไรเราก็ต้องในกล้วยเพราะกล้วยมันต้นเดียวมันแตกหน่อแป๊บเดียวเต็มต้นเลยกระบวนการแบ่งเซลล์อยู่ตรงนั้น ยืดเซลล์เห็นไหมแกนกล้วยมันไม่มีแกนแต่มันยืดขึ้นไปมันรับน้ำหนักคู่ได้ตรงนั้นเขาเลยมาทำไบอาก้า ที่ผู้ชายชอบซื้อกิน ขยายเซลล์ก็คือเราอยากให้ทุเรียนเราโตแล้วลูกเท่านี้แต่น้ำหนักเพิ่มเราก็ไปขยายเซลล์มันใช่ไหมเขาก็ไปให้ซื้อทำเป็นแคปซูล10แคปซูลพันที่สาวๆเขาชอบกินนะเปลี่ยนไซส์เห็นไหมแต่ก่อนทุกวันนี้ยิ่งทุกวันนี้ก็ทำมาจากกล้วยทั้งนั้นแหละครับเพียงแต่เขาไม่บอกเราก็บอกว่ายาทำให้เปลี่ยนไซส์ทรงอะไรของผู้หญิงเห็นไหมเราเป็นลูกเรามีลูกเท่านั้นเราก็ไปหาปลีกล้วยมาต้มกินเพื่อขยายโครงสร้างมัน เห็นไหมนี่คือหลักการของแผ่นเซลล์ที่สุด
อ๋อ ไม่น่าถ้าคนออกลูกเขาถึงให้กินกล้วย
ก็นั่นไง เพราะว่าต้องการให้ไปขยายเซลล์ตรงนี้ออกเพื่อให้น้ำนมมันออก
เออเออใช่ น้ำนม
ก็นั่นไง
ปลีกล้วยไง
น้ำ เขากินแล้วน้ำนมเยอะ
พอฟังไปฟังมาอยู่ใกล้ตัวหมดเลยใช่ไหม
เออย้อนกลับหาตัวเอง
หนึ่งต้องทำน้ำหมักตัวนี้ขึ้นมาก่อนหนึ่งถังด้วยพอดหนึ่ง สองต้องทำน้ำหมักยอดผักและผลไม้เราต้องการออกซินที่บอกว่ามันจะเกิดออกซินไม่ได้ถ้ามันไม่มีตระกูลยอดมาส่งเสริมมันแล้วก็ ตัวลูกมันจะทำให้ลูกมันขยายตัวก็เอายอดผักและผลไม้มาหมักด้วยพอดหนึ่ง อันที่สามต้องเอาโปรตีนมาโปรตีนเราหาได้ก็คือจากเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นปลาตายปลาอะไรพวกนี้มาหมักเห็นไหมอันที่สี่ก็คือต้องเอานมและไข่มาหมักถามว่าเพราะอะไรนมและไข่มันสร้างกรดแลคติกเดี๋ยวผมจะบอกว่ากรดแลคติกมันไปตรงไหนอันที่สี่เราต้องทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและเจ้ากัวเพราะพืชเนี่ยมันจะงามไม่ได้ถ้าไม่มีกลุ่มนี้ไปส่งเสริมให้มันโตก่อน พอดอหนึ่งพอดอหนึ่งก็เป็น5ถังพอดอสองก็5ถังพอดอสามพอดอ16 5ถังคูณกันเอาหลังจากนั้นได้น้ำออกมาแล้วเอามารวมกันพอรวมกันแล้วปุ๊บเลี้ยงด้วยโพแทสเซียมให้มันกลายเป็นวุ้นแล้วเอาตัววุ้นมาตีก็ใช้เวลาประมาณสัก5-6 ปี ต้องเลี้ยงโพแทสเซียมก่อนนะโพแทสเซียมอยู่ที่ไหนประเทศอิสราเอลเพราะเขาจะมีโพแทสเซียม0 0 250ไม่แพงหรอกราคากระสอบหนึ่ง25 โลผมสั่งเข้ามาก็ 6,000 กว่าบาท ต่อกระสอบ25 กิโล 6,800 บาทถ้าผมจำไม่ผิด เราเอามาเลี้ยงให้มันกินพอเป็นวุ้นแล้วปุ๊บตอนนี้ที่พูดเมื่อกี้ มีธาตุอาหาร NPK ยังไม่มี เราก็ต้องเอา NPK จนถึง14แร่ธาตุหมักด้วยน้ำหมักหน่อกล้วยเลี้ยงไว้ แล้วค่อยเอามาเติมกันถึงจะทำน้ำหมักมาส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้แล้วก็ไปหมักปุ๋ยไปหมักพวกเนี่ยแร่ที่กองอยู่ข้างล่างที่ผมซื้อไปเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นฮิวมัสไม่ว่าจะเป็นเอาไปหมักร่วมกันกับสกุลขี้ขี้ทุกขี้มันเป็นด่าง เห็นไหม แต่ฮิวมัสมันเป็นกรดไปชนกันปุ๊บด่างกับกรดชนกันมันก็เป็นด่าง
จ้ะ
เห็นไหมแต่ตอนนี้ฮิวมัสเนี่ยถ้ามันเป็นฮิวมิกมันกลายเป็นน้ำอะไรมันเป็นด่าง 13% ตอนมันเป็นกรดมันเป็นกรด 2% แต่เนื่องจากน้ำหมักทุกตัวมันเป็นกรดชนกันก็เป็นด่าง พืชมันจะงามไหมแบบนี้
อืม
เห็นไหมขบวนการมันไม่ใช่มาสอนกันว่าทำโพโลแล้วไปใส่พืชถ้าอย่างนั้นผมมีคนจน รวยกันทั้งประเทศ
อืมใช่ มันยาก
มันยาก
ถูกไหมแต่
ครับครับครับ
ดูช่องผมไม่มีลับ
ครับ
เคล็ดไม่มีลับให้ทุกแบบ
แบบ ง่ายๆทำเองได้
ทำเองได้หมด
ครับครับมันอยู่ในรอบตัวเราของ
ก็เพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้แต่ผมพูดได้เพราะผมมีความรู้ เพราะผมไม่ไปรับจ้างใครแต่ก่อนผมก็ติดสัญญาไว้ผมก็เลิกสัญญาออกหมด
ครับครับครับ
ผมก็มาคุยพาน้องๆพากันคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้คนที่ได้ประโยชน์คือพวกเราเนี่ยอย่างพวกเรามาเจออาจารย์อย่างนี้เอ้ามันทำง่ายแบบนี้นี่ งงไหมบัดนี้เห็นไหมแค่เอาขี้วัวมาเอาปุ๋ยมา
เออเอาหัว
เอามาผสมน้ำหมักคุกยัดเข้าไปแค่
เชื้อเล็กๆน้อยๆเนาะ
4-5 เดือนน้ำใช้ได้ปกติง่ายไหมบัดนี้เอาน่าจะเจอกันตั้งนานแล้วมั้ง
ครับ นะครับ คนเฒ่าบอกว่าเออถ้ามันบ่อนี่เอาสารส้มมาโรยสักกระสอบสองกระสอบ
คือทุกอย่างกระบวนการมันได้แต่มันไม่เป็น
ครับ
ถาวร
ธรรมชาติ
เป็นถาวร
อันนี้ผมสร้างแบบธรรมชาติให้ดินให้พืชให้สัตว์
ครับ
คุณเอาฟางลงปุ๊บปลานิลปลาตะเพียนมันกินอะไรเป็นอาหาร
พืชเนี่ย
ก็พวกนี้ไงได้ประโยชน์สองเด้งเลย เห็นไหม
ครับ
ปลาโตด้วยเพราะว่ามันมีกรดอะมิโนกรดอะมิโนปลายิ่งชอบกินยิ่งขยายพันธุ์ได้เร็วมาก เนี่ยเห็นไหมได้ประโยชน์สองทางก็แค่พอได้ซื้อหัวอาหารแต่ปลาตัวมีตัวอย่างนี้
เราต้องเริ่มทำแล้วเนี่ย
น้ำมันก็จะได้ฝืนขึ้นมา
ก็นั่นไงคือถ้าพวกเราไม่ถามอย่างวันนี้ถ้าไม่ถามกันคุณก็ไม่รู้ว่าพวกผมมาทำอะไร
ถ้าน้ำฟื้นขึ้นของบ่อเลย
ใช่ครับใช่ใช่
พอถามปุ๊บคุณได้ฟรีเลย
ครับ
ถ้าคุณไปตลาดคุณเสียตังค์ละ
ครับผม
อันนี้คุณไม่ได้เสียตังค์เพราะว่าคุณมีตรงนั้นมีเป็นบางส่วนอาจจะซื้อน้ำหมัก1
นี่เป็นที่เมือง
2 3จากเกษตรกล้วยๆเพราะอยู่ที่นี้ก็มีอยู่ที่เถินมีเวลาวิ่งไปที่เถินก็ได้เพราะศูนย์ผมอยู่ที่เถินก็มี
นี่เราลงที่ ตลาดปลา นี่พาพี่น้องมาเยี่ยมช็ม
ก มีทั้งสารปรับปรุงดินอยู่นี่มีทั้งทางสูตร1สูตร2สูตร3ก็กองอยู่นี่ก็มีส่วนหนึ่ง
ครับ สำคัญที่เราจะมา
ก็คือผมบอกว่าคือแหล่งภาคเหนือเนี่ยคือแหล่งปุ๋ย
ประยุกต์ใช้ แก้ด้วยพอดอ
แต่พืชเอาไปกินไม่ได้
รวมถึงคอร์สโคยิปไลท์
ใช่
ถ้าไม่ได้พวกคุณก็ไม่เป็นหนี้ธ.ก.ส.
ครับครับครับ
อาจารย์พจน์ปัญญาวธรรมครับพาพี่น้องขึ้น
ถูกไหม แหล่งปุ๋ยนะ
เดี๋ยวเออ
ไปหรือยัง
ถ้าเรารู้คนเดียวเดี๋ยวคนขายปุ๋ยเขาก็เจ๊ง
ครับ
เขาไม่เจ๊งหรอกครับเรานี่เจ๊ง
คือ
เออเจ๊ง
ขึ้นมา
เพราะเราใช้ไม่ถูกวิธี
เออใช่แล้ว
จู่ๆถามว่า
จ้างเขาก็ไม่เจ๊ง
เออ
เดี๋ยวพี่น้องไปติดตามใน
ถึงคุณรู้คุณก็ยังไปต่อไม่ได้
โซเชียลมายุทธนะครับ
ครับ
ผมถามว่าพอด1ถึงพอด16คุณยังไม่รู้สักตัวเลย
อันนี้คือ ด้านบนขึ้นมา
และเวลาเอาไปใช้มันไม่ได้มาผสมกันแล้วใช้เลยมันต้องไปหมักอีกเป็นสิบสิบปี
อันนี้มายุทธให้พี่น้องมาเห็น
คุณจะยอมหมักไหม ปุ๋ยแต่ละกองที่อาจารย์กองไว้เนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกี่แสนกี่หมื่นตัน
ของ ที่
อาจารย์ไม่ได้หมักวันนี้ขายวันนี้
มันหนักๆเนี่ย
กองที่เอามาขายก่อนทุกวันนี้มันอายุ10 กว่าปี
เชื่อมต่อระหว่าง
อาจารย์ก็ไล่เป็น step มา step มา step มาให้
ครับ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 
ยาวไปจนถึง
มันไม่ใช่มาผสมกันแล้วขาย
ก็
ต้องใช้เวลานะ
ก็นั่นไงคุณเคยกินสปายไหม
อาจารย์พุทธเดินทางมาเจอ
เคยกินไวน์ไหมเอาง่าย
ต้องใช้เวลาหมักเนาะ
ก็ผมถามว่าเอามาให้กินปุ๊บเนี่ยขวดละ200เขาก็หมักแค่ปีเดียวเขาก็มาปอกขายได้
FC ก็เลย ที่ไหนก็ให้ความรู้ได้
ถ้าไวน์ขวดนั้นเขาปอกเขาหมักมาสัก100 ปี
FC
มีเงินซื้อเขากินไหม
มันก็แพงขึ้นอืม
ขวดละล้าน เห็นไหมมันเขาเรียกว่าใช้อายุของจุลินทรีย์ในการส่งเสริมให้มันไปต่อยอดแล้วเนี่ยไวน์อายุเป็น100
FC มาเที่ยวพอเจออาจารย์พุทธ ความรู้
ปีคุณจะไปกินเหมือนเหล้าขาวไม่ได้นะ สลบเมียดเลยนะ
ใช่
เขาให้กินแค่ปลายเล็บเนี่ยเห็นไหมแก้วบางๆเนี่ยเวลาจะกินก็เอาเกลือไปแตะป้ายคอมันก่อน ทำไมต้องเอาเกลือแตะป้ายคอคุณไปกินไวน์อย่างเดียวมันท้องอืดเลยนะไวน์มันอายุยืนมันอายุมันด่าน เขาต้องเอาเกลือมันเอาเกลือแตะลิ้น แล้วก็หยิบนิดเดียวปุ๊บเพราะตรงนั้นวิตามินมันมีครบเลยตั้งแต่ B1 ถึง B12 แล้วมันกลายเป็น B52 แล้ว B52 ใครกินได้อายุเกิน100 ปีทุกคนเลยนะ เพราะมันหมักมาเป็น100 ปีเขาถึงขาย B52 พวกเราก็ไปกินก็ไปซื้อเอาอายุมันไง หมักจากอะไรหมักจากองุ่นเหมือนกันหมักจากมังคุดหมักจากสับปะรดเหมือนกันนี่แหละแต่อายุเขาได้อายุเราไม่ได้ก็ขายไป200เห็นไหมทำเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่เขาได้อายุเราไม่ได้อายุแค่นั้นเองนี่คือหลักการของจุลินทรีย์ทำไมเขาเอาเกลือไปแตะลิ้นไว้ เรากินยีสต์เข้าไปใช่ไหมไวน์มันเป็นยีสต์ใช่ไหมเหมือนเหล้าขาวเหมือนเหล้าเบียร์เนี่ยเห็นไหม เรากินยีสต์เข้าไปปุ๊บพอยีสต์มันไปทำงานในร่างกายเรามันไปย่อยทุกอย่างที่เรากินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นข้าวตำบักหุ่งต้มลาบก้อยซอยห่างอะไรนะลาบคั่วสากิน
ซอยจุ
ซอยจุเห็นไหมมันก็ไปย่อยพอมันย่อยปุ๊บยีสต์มันออกไปมากยีสต์มันไปสร้างแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล เราจะเป็นเบาหวานง่ายไหมล่ะ ง่ายที่ป่ะเนี่ยเขาถึงให้แตะเกลือเกลือมันจะไปเอาค้อนไปตีหัวยีสต์ไว้มึงจะสร้างน้ำตาลมาได้แล้วก็จะเป็นเบาหวาน
เป็นโซเดียม
เห็นไหมพอมันนี่เกลือมันไปทำงานมากๆปุ๊บเดี๋ยวเจ้าก็จะเป็นโรคไต กรดแลคติกพวกนมพวกอะไรมันก็ไปตีหัวเกลือไว้มึงจะออกมาไหนเขาเป็นเบาหวานไม่พอแล้วเขาจะเป็นโรคไตต่อมันก็ไปตอกหัวไปอีกใจเย็นๆให้เขาเป็นสาๆจะเฝ้าเป็นหลาย <laughs> เห็นไหมมันจะวนตีหัวกันไว้
มันเป็นวิธี
แต่ถ้าจุลินทรีย์ในร่างกายไม่เพียงพอเจ้ากินเหล้าไป3 เดือนเขาก็เป็นโรคตับแล้วแต่ถ้ามันมีเพียงพอมันก็จะไล่ตีหัวกันไว้เราเลยเป็นโรคตับช้า เป็นเบาหวานช้าเป็นโรคไตช้า <laughs> เห็นไหมนี่คือกระบวนการของจุลินทรีย์มันหมุนกันดี ตีหัวกันไว้ตีหัวกันไว้เอ้ยออกมาแค่นี้พอออกมาแค่นี้พอเห็นไหมที่บ้านมีผลไม้อะไร
ส่วนมากเป็น
มีมะม่วงเงาะ
มีเงาะมีอะไรอีก
ครับมีเงาะมีมะม่วงลิ้นจี่ลำไย
มีมะม่วงลิ้นจี่เห็นไหม คุณอยากให้ลิ้นจี่เปรี้ยวลิ้นจี่หวานลิ้นจี่ ลิ้นจี่เปรี้ยวลิ้นจี่หวานลิ้นจี่อะไรนะเค็ม
ครับ
ลิ้นจี่ฝาดคุณอยากได้อะไร
หวาน
เอาหวานอันดับแรกเลยคุณต้องหาโพแทสเซียมให้จุลินทรีย์ที่มันกินโพแทสเซียมได้ง่ายจุลินทรีย์ที่มันกินโพแทสเซียมได้ง่ายคือ1แบคเมกะทีเรียมและก็ไมโครไลซา
หวาน
มันไปเห็นปุ๋ยพวกนี้ไม่ได้ปุ๋ยหวานน่ะเห็นไหมปุ๋ย0060น่ะ
เขาก็กินมาจากหวาน ผลมันก็หวาน
0060
มันไปกินปุ๋ย0060มาเพราะปุ๋ย0060มันเป็นปุ๋ยเกลือพอมันกินมาปุ๊บมันก็ส่งไปไว้ที่ลูกลิ้นจี่ มันก็ไปสร้างแป้งก่อนเห็นไหมมันออกมาใหม่ๆมันหวานไหม
ไม่หวานนะ
เห็นไหมมันก็สร้างแป้งเรื่องสร้างเนื้อสร้างแป้งพอสร้างแป้งเสร็จปุ๊บ ยีสต์ก็คือเบียร์เรานี่แหละ มันเห็นแป้งได้ไหมเราทำสาโทเราทำยังไง
เราหมักแป้ง
หมักแป้งด้วยข้าวเหนียวเอาแป้งไปหมักข้าวเหนียว
ครับ
มันก็ไปย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลเห็นไหมโอ้หวานหวานหวานต่อเกาต่อเกาเห็นไหม
น้ำตาล
เห็นไหมมันก็ไปสร้างแป้งให้เป็นน้ำตาลก่อนพอสร้างแป้งให้เป็นน้ำตาลปุ๊บถ้ามันอัดน้ำตาลปุ๊บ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 ลูกแตกเน่าเสีย เขาถึงเอาเกลือเวลาทำน้ำหมักก็ถึงใส่เกลือไว้เกลือมันต้องไปคุมน้ำตาลคุมยีสต์มึงอย่าใส่มึงจะปล่อยมามากนะลูกมันแตกนะแล้วช่วงที่ยีสต์มันทำงานเนี่ย มันมีความสำคัญคือมันปล่อยคาร์บอน เราเป่าลมใส่ลูกโป่งเราเป่าอะไรไปคาร์บอน
คาร์บอน
ลูกโป่งเป็นยังไง
ฟอง
ใหญ่เอาใหญ่เอาเป่ามากเป็นยังไงลูกโป่งแตก ถ้ามันเป่าลิ้นจี่คุณอยู่ตลอดเวลามันเป็นยังไง
แตก
แตกคือกันเขาถึงเอาเกลือไปพอกหัวมันไว้ ไอ้มึงจะเป่ามากสิเป่าพอสมน้ำสมเนื้อไอ้พวกหาโพแทสเซียมมาก็ค่อยหามาไล่กันมามันจะเป็นขบวนการของมันเรามองไม่เห็นหรอกครับว่าจุลินทรีย์มันทำงานเอง
ครับ
ครับ
มันก็ทำงานด้วยแล้วก็พืชก็เป็นขบวนการของมันด้วยเห็นไหมพอนั้นมันก็เกลือไปคุมไว้คุมไว้ปุ๊บไอ้เกลือคุมปุ๊บจะไปเป็นเจ้านายเขาป่ะเนี่ย
ครับ
ไปสร้างเกลือมากเกินไปก็จะไป
ก็มาเกิดทุกข์
บัดตอนนี้มันก็ต้องมีกรดแลคติกเขาเรียกกรดแลคติกมันก็ไปทุบหัวเกลือไว้ไอ้มึงจะปล่อยมากเดี๋ยวเขาขายหวานเขาไม่ได้ขายเค็ม มันก็จะหุนกันนี่เห็นไหมนี่คือกระบวนการที่เราทำผลหมากรากไม้ทำไมเราต้องการหวานนุ่มกรอบมันต้องมีกระบวนการนี้เวลาเราไปกินน้ำจิ้มเห็นไหมอยากได้น้ำจิ้มสามรสเปรี้ยวหวานเค็มเรากินผลไม้มันก็ต้องหวานนุ่มกรอบมันก็มีเปรี้ยวหวานเค็มมันมีอะไรบ้างมีเกลือมีน้ำตาลมีชูรสมีพวกนี้ใช่ไหมพวกนี้จุลินทรีย์แล้วก็ธาตุอาหารเพื่อที่ผมให้ไว้มันก็ต้องใส่พวกนี้เหมือนกัน
ครับครับครับ
มันถึงจะหวานนุ่มกรอบของเขาทำไมหวานนุ่มกรอบทำไมของเรามันฝาดจังเลยก่อนเราไม่มีพวกนี้ลงไปในสารปรับปรุงดินไม่มีในปุ๋ย เราจะหวานนุ่มกรอบมาจากไหนกัน เพราะพวกนี้มันเป็นกระบวนการของจุลินทรีย์ที่มันจะต้องไปหามาแต่เราไม่ได้เติมใส่ในดินมันก็หาไม่ได้
อืม
แล้วเจ้าจะบอกว่าโอ้ดินผมดีอย่างง้นอย่างนี้มันมีอยู่ในประเทศไทย ไม่มีหรอกครับมันใช้มาจนถึงรุ่นเรารุ่นที่เท่าไหร่ของประเทศไทย
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
กันยังไงเราต้องเอาไปเติม ทำเกษตรเนี่ยผมบอกว่าต้องมี4ส่วน ส่วนที่หนึ่งคือต้องมีเคมีมาก่อนก็ผมไม่ทำเคมีจะให้ผมทำใช้เคมีได้ไงผมบอกว่าผมไม่ได้ให้เอาคุณไม่เอาปุ๋ยเคมีไปหว่านให้เอามาเป็นตัวตั้งก่อน อันที่สองก็มีอินทรีย์วัตถุ ตระกูลขี้ทุกขี้ อันที่สามต้องมีแร่ส่งเสริมก็คือกลุ่มฮิวมัสและกลุ่มฟอสโฟยิปไลท์ อันที่สี่คือมีต้องมีจุลินทรีย์ ในเมื่อ 3-4 อย่างที่ว่าเมื่อกี้ถ้าเอามารวมกันได้เป็นอินทรีย์ 100% ไม่มีสารตกค้างแม้ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์เดียว เห็นไหมแต่ทุกวันนี้เราเป็นอย่างนี้ไหม ซื้อ15มาทำยังไงหวาน
ใส่เลย
ได้สารปรับปรุงดินฮิวมงฮิมัสไปทำยังไงหวานได้ขี้ไก่มาทำยังไงหวาน มันจะได้ประโยชน์พอ 5% 10% ไหมมันก็กองเอายอดอยู่ในดินนั่นแหละ
อืม
กลัวมันจะแตกย่อยสลาย มันต้องใช้น้ำมันต้องใช้สภาพอากาศมาเป็นองค์ประกอบ คุณลดน้ำได้24ชั่วโมงพอดีไหมวันฝนมันตกมันก็ตกเอาหูหลับตับไหมวันแดดตับแตกไหม แล้วพืชมันจะโตได้ผลผลิตอย่างที่เราต้องการไหมมันเป็นไปได้หรือเปล่า มันก็เหมือนสิทธิ์จำสอยนะ <laughs> เห็นไหม มันขบวนการมันเยอะแยะมากมายก่ายกองเพียงแต่นั้นเราไม่รู้เราคิดว่าใส่ไปแล้วมันจริงงาม
ครับ
เราก็ต้องกลับไปเอาปุ๋ยไม่พออันนี้ไม่พออันนี้ไม่พอก็สรรมาให้อีกคือเก่า
ครับ
ผลสุดท้ายก็เป็นการเขาเรียกว่าเดินตามรอยเก่าเหมือนปีเมื่อชาติไอ้ที่เขาบอกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตฟังทะลุเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาฟาดทะลุหูหมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราไม่เข้าใจ
ครับครับ
ตอนนี้เราจะเข้าใจกรณีเดียวเราต้องรู้คำว่าจุลินทรีย์หรือพอดอนี้ก่อนหลังจากนั้นเราจะรู้ว่าลดต้นทุนผลผลิตมันทำยังไงมันจะทำง่ายมากหมดเลย เอากล้วยกูปกติกูยกแขนเดียวกูสบายอันนี้กูยกสองแขนแทบจะบ่ขึ้นทั้งที่เจ็ดเครือเอ้ยเครือหนึ่ง7 หวีเท่ากันอะไรเท่ากันหมดแต่ทำไมมันหนักขึ้น
แต่น้ำหนัก
นี่คือเขาบอกว่าลดต้นทุนผลิตเขาคือเขาทำให้น้ำหนักมันขึ้น เขาปลูกทุเรียนเขาได้400 ลูก
ครับ
ลูกประมาณนี้เขาบอกว่า3 โลเมื่อวานผมไปเสียตังค์กับบ่าวยุทธ2 คน ผมบอกว่า5 โลบ่าวยุทธก็บอกว่าประมาณ6 โลมันมาไง5-6 โลครึ่ง นี่คือน้ำหนักมันเพิ่มจากไมโครไลซ่าก็คือจุลินทรีย์พอร13ไมโครไลซ่ามันไปหาแป้งน้ำตาลที่ผมอธิบายเมื่อกี้มันพาเรารวยด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นได้ฟรีมา2 โล
ใช่ใช่ใช่
ทุเรียนโลละ 200ปกติเราขายได้ลูกประมาณ400 ฟาดมา600
ครับครับ
600คูณ400ลูกเป็นยังไงบ้างนี่ฟรีไหมใช้ปุ๋ยเท่าเก่าอะไรเท่าเก่าเหมือนเดิม ทำข้าวเนี่ยอยู่ประมาณไร่หนึ่งประมาณสัก400 โล แล้วทำมา1 ตัน ข้าวเจ้าก็ได้160 เม็ดเท่ากับผมนี่แหละอะไรเท่ากันกับชาวบ้านหมดนี่แหละแต่บางทีเจ้าได้1 ตันใน1 ไร่ เพราะน้ำหนักเจ้าสูงกว่าเขา เอ้า
ใช่ใช่
ข้าวมันก็เท่ากูอะไรก็เท่ากูนาก็ไร่เท่ากันแต่ทำไมมันไปมันได้เงินมา12,000สมมติว่าโลที่12 บาท
ครับครับ
กูได้350 โล กูได้ 3-4 พันกูเจ๊งมันมีกำไร อะไรเหมือนกันหมดแต่ข่างกันที่เราเข้าใจพอโด แต่เขาไม่รู้ว่าพอโดนี่คือข้อได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะผู้บอกไว้ให้ นี่คือหลักการในการทำงาน
ครับครับ
ที่ผมพยายามส่งเสริมทุกอย่าง
โอ้ได้ความรู้เยอะเลยอาจารย์ไม่ได้ไปศึกษาดูงาน
ผมสอนอยู่ในนั้นแหละครับ
อ่า วันนี้มาเที่ยวด้วยแล้วก็
เที่ยวด้วยได้ความรู้ด้วย
อันนี้ถ้าว่าอะไรบุญจัดสรรมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับแล้วก็
ถ้าเคยไปดูศึกษาดูงานไปถึงระยองแบบ
อ่า
พวกอันนี้
แล้วได้ยินคำที่ผมพูดไหมตอนนี้
ทำเกษตร ไม่เคยครับไอ้ตอนนี้นี่เพิ่งรู้เราความรู้ใหม่ๆครับตอนนี้เพิ่งรู้เป็นว่าถึง
คือจริงๆแล้วความรู้ตรงนี้
บุญตาโอกาส ครับ
เขามีมาแล้ว จากคนที่อยู่ข้างบน
ครับ
รู้เนาะ
ครับ
แต่คนที่อยู่เบื้องล่างจะถ่ายทอดอย่างไรให้คนเข้าใจกัน แทบจะไม่มีใครให้ความรู้แบบนี้ ผมให้ได้เพราะผมบอกว่าผมไม่มีเงินแต่ผมขอทำคุณให้แผ่นดินด้วยความรู้ที่ผู้อยู่ข้างบนมอบให้แต่ว่าบังเอิญว่าผมอาจจะรู้ดีหน่อยหลายๆเรื่องเป็นองค์ประกอบผมพยายามถ่ายทอดบางคนบอกว่าอาจารย์บอกเขาอย่างนี้เขาก็ไปทำปุ๋ยแข่งกับอาจารย์เขาบอกว่าผมยินดี
ความรู้
ทำทุกคนทุกคนทุกคนลดต้นทุนดีไหม แต่หาวัตถุดิบอย่างที่ผมพูดให้เจอ อันหนึ่งมันอยู่ระยอง อันหนึ่งมันอยู่นครศรีธรรมราชอันหนึ่งมันอยู่ลำปาง แล้วเราจะเอาอะไรไปขนมัน และเวลาจะซื้อจะขายมันก็ไม่ได้ มาซื้อของ
มาชมวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับกับ
พี่ดูวิวนี้สิ
เหมืองถ่านหินลิกไนท์ที่แม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ
นั่นแหละสวยจังเลย
ก็บรรยากาศสวยมากครับสวยนะครับเก็บมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับ ดูคนเดียวไม่มันต้องแบ่งปันกันด้วยนะครับ
ทหารเนี่ยหนึ่งปีเนี่ย
อันนี้ก็คือบ่อถ่านหินลิกไนท์นะครับ
เอานี่
เหมืองไฟฟ้าแม่เมาะนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับสายฝน
นั่น
ดังมากเลย
โปรยละอองเป็นสีขาวนะครับ ก็ทำให้ท่านตื่นตาตื่นใจกับ
กล้องนี้ยอมรับเลยค่ะสวยมากเลย เพราะมันธรรมชาติ
พ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ ชมบรรยากาศวิวสวยๆแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์พื้นป่าสีเขียวขจี เป็นที่น่า ตรึงใจนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและเกษตรกล้วยๆด้วย วันนี้ก็เป็นของฝากของแถมให้กับพ่อแม่พี่น้องนะจากเกษตรกล้วยๆหนุ่มลำปางมากับเมีย <laughs> สวัสดีครับผม